สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง SHOOTEE After Dark มีเรื่องหลอนๆ จะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของตำนานน้ำตกผานางคอย บ้านนางงาม ตำบลบ่อแก้ว อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ และใครที่ชอบเรื่องหลอนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องต่อไปนะคะ ต่อไปนี้อาจจะเป็นเรื่องจริง และเนื้อเรื่องที่แต่งขึ้นมา อย่าดราม่ากันนะ มาฟังกันเลย เสียงลมพัดผ่านหน้าผาสูง เสียงนกร้องเบาๆ และใบไม้ไหว มีเสียงบรรยายจากนักสารคดีหนุ่มชื่อ พีทว่ากันว่า ที่นี่มีหญิงสาวคนหนึ่ง รอคนรักจนตาย กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ กลุ่มเพื่อนสี่คน บูม หมอก ฟ้า และพีทขับรถเข้ามาในหมู่บ้านใกล้ผานางคอย พวกเขามีเป้าหมายจะถ่ายสารคดีเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่น บรรยากาศในหมู่บ้านเงียบผิดปกติ ผู้คนมองพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆ ยายคำผู้เฒ่าของหมู่บ้านออกมาต้อนรับ พร้อมคำเตือนเบาๆว่า ถ้าจะไปผานางคอย อย่าลืมเอาของเซ่นไปด้วยนะลูก ไม่งั้นเธอจะไม่พอใจ ยายคำเล่าเรื่องนางสร้อย หญิงสาวที่ถูกพรากจากคนรักชื่อคีรี เธอขึ้นไปที่ผาเพื่อรอเขากลับมา แต่เขาไม่เคยกลับมาอีกเลย สุดท้าย เธอเสียชีวิตที่นั่น และกลายเป็นเสียงที่ยังรออยู่ บางคืน ถ้าลมพัดแรงพอ เธอจะร้องเรียกชื่อเขา เบาๆเหมือนเสียงลม คืนนั้นบูมออกไปเดินเล่นใกล้ผาเพราะนอนไม่หลับ เขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเบาๆจากหน้าผา เสียงเศร้าเหมือนกำลังเรียกหาใคร เขารีบกลับมาบอกเพื่อน แต่ไม่มีใครเชื่อ พีทลองเปิดกล้องดูภาพที่ถ่ายไว้ตอนกลางวัน มีเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมผา ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ด้วยเสียงลมที่พัดแรงขึ้น และภาพเงาที่ค่อยๆ จางหายไป บูมยืนมองจากหน้าต่างบ้านพัก และรู้สึกว่า เธอกำลังมองกลับมา คืนนั้นหลังจากได้ยินเสียงจากหน้าผา บูมฝันว่าเขายืนอยู่บนผานางคอย มีผู้หญิงคนหนึ่งในชุดไทยซีดๆยืนหันหลังให้เขา เธอพูดเบาๆว่า คีรี กลับมาแล้วเหรอ บูมสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมตัว เขาเดินออกไปหน้าบ้านพัก แล้วเห็นรอยเท้าเปียกน้ำจากหน้าผาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านเขา ไม่มีฝน ไม่มีน้ำ แต่รอยเท้าชัดเจนมาก ตอนเช้าบูมไปหายายคำ ยายคำฟังแล้วเงียบไปนาน ก่อนจะพูดว่า เธอเริ่มจำได้แล้วว่าเคยรอใครไว้ที่นี่ ถ้าเธอคิดว่าบูมคือคีรี เธอจะไม่ปล่อยเขาไปอีก หมอกกับฟ้าเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในบ้านพัก เสียงเดินตอนกลางคืน เสียงร้องไห้เบาๆจากหน้าต่าง พีทเปิดกล้องดูภาพที่ถ่ายไว้ ในภาพมีเงาผู้หญิงยืนอยู่หลังบูมตอนที่เขาเดินไปหน้าผา แต่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย พีทเริ่มสงสัยว่าเรื่องตำนานอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ฟ้าเริ่มพูดคนเดียวกลางคืน บอกว่า เธอมาแล้ว เธอเหงา เธออยากให้ฉันอยู่ด้วย หมอกเริ่มกลัวและพยายามห้ามไม่ให้ฟ้าออกไปตอนกลางคืน พีทเปิดกล้องดูภาพที่ถ่ายไว้ ในภาพมีเงาผู้หญิงอยู่ในชุดไทยปรากฏอยู่ในมุมต่างๆ เธอยืนอยู่หลังฟ้า ยืนอยู่ริมผา ยืนอยู่ในเงาใต้ต้นไม้ แต่ไม่มีใครเห็นเธอในตอนถ่าย พีทเริ่มเชื่อว่า เธอไม่ใช่แค่ตำนาน คืนนั้นเสียงร้องไห้ดังขึ้นชัดเจน ไม่ใช่แค่เสียงลมพัดผ่านหน้าผา แต่เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ ใกล้มาก บูมเดินออกไปดู เห็นฟ้ายืนอยู่ริมผา กำลังพูดกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน เธอบอกว่า ถ้าคีรีไม่กลับมา เธอจะเอาคนอื่นไปแทน บูมรีบพาฟ้ากลับมา แต่เธอเริ่มพูดว่า ฉันเห็นเธอแล้ว เธออยู่ในเงา หมอกเริ่มฝันถึงสร้อยเหมือนบูม แต่ในฝันของเขา เธอหันหน้ามาแล้ว หน้าของเธอไม่มีดวงตา มีแต่น้ำตาไหลเป็นทาง พีทเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในกล้อง แม้จะไม่ได้เปิดไมค์ฟ้าเริ่มพูดว่า เธอเลือกแล้ว เธอจะไม่รออีกต่อไป คืนนั้นทุกคนได้ยินเสียงเดียวกัน คีรี ถ้าไม่กลับมาสร้อยจะพาเขาไปแทน ทุกคนในกลุ่มเริ่มรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า และคืนนี้อาจจะเป็นคืนที่ไม่ควรอยู่ที่นี่เลย
หลังจากคืนที่ทุกคนได้ยินเสียงเดียวกัน ยายคำเรียกบูมไปคุย เธอเล่าเรื่องพิธีปลดคำสาปของสร้อย ต้องใช้ของที่คีริเคยมอบให้สร้อยก่อนจากกัน ของที่มีความผูกพัน ถ้าของนั้นถูกนำกลับไปที่ผา พร้อมคำขอขมา เธออาจหลุดพ้น แต่ไม่มีใครรู้ว่าของชิ้นนั้นคืออะไร บูมเริ่มเห็นภาพในหัวชัดขึ้น เขาเห็นตัวเองในชุดโบราณ ยืนอยู่กับหญิงสาวหน้าผา เขามอบจี้รูปดอกไม้ให้เธอ แล้วพูดว่า รอฉันนะ ฉันจะกลับมา แต่ภาพต่อมา เขากลับเดินจากไป โดยไม่หันกลับ บูมเริ่มเชื่อว่า เขาอาจเป็นคีริที่กลับมาเกิดใหม่ พีทกับหมอกช่วยกันค้นหาของเก่าในหมู่บ้าน พวกเขาไปที่ศาลาร้างหลังหมู่บ้าน และพบกล่องไม้เก่าๆ ในกล่องมีจี้รูปดอกไม้ เหมือนในภาพที่บูมเห็น ยายคำยืนยันว่า นี่แหละของที่เธอรอ แต่เธอเตือนว่าถ้าจะคืนของต้องทำพิธีให้ถูกต้อง ถ้าทำผิด เธอจะโกรธ และคำสาปจะรุนแรงขึ้น คืนนั้นบูมนั่งอยู่คนเดียวกับจี้ในมือ เขารู้สึกถึงความเศร้าแปลกๆ เหมือนความรู้สึกของคนที่ถูกทิ้ง เสียงของสร้อยดังขึ้นในหัวเขาอีกครั้ง คิริ เธอสัญญา เธอสัญญาว่าจะกลับมา บูมร้องไห้โดยไม่รู้ตัว เขาเริ่มเข้าใจว่าคำสาปนี้ไม่ได้เกิดจากความแค้น แต่มันเกิดจากความรักที่ไม่เคยได้รับคำตอบ เขารู้แล้วว่าเขาคือคนที่เธอรอ และเขาคือคนที่ทำให้เธอกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันจบ ฟ้าเริ่มพูดคนเดียวบ่อยขึ้น เธอเดินไปที่หน้าผาทุกคืน คืนหนึ่ง เธอไม่กลับมา พีทกับหมอกออกตามหา พบเพียงผ้าคลุมไหล่ของเธอปลิวอยู่ริมหน้าผา ไม่มีร่าง ไม่มีเสียง ไม่มีรอยเลือด แต่มีเสียงร้องไห้เบาๆ ลอยมากับลม ยายคำบอกว่า ถ้าคีริไม่กลับมาสร้อยจะเลือกคนอื่นแทน คนที่มีจิตใจอ่อนแอ คนที่เปิดใจรับเธอ ฟ้าอาจถูกเลือก เพราะเธอเห็นและเชื่อ ยายคำเตือนว่าถ้าไม่รีบทำพิธีคืนของ เธอจะเลือกคนต่อไป บูมเตรียมทำพิธีคืนจี้ดอกไม้ที่หน้าผา แต่จี้หายไปจากกล่องที่เก็บไว้ หมอกบอกว่าเขาเห็นฟ้าถือจี้ไว้ก่อนหายไป พี่เปิดกล้องดูภาพฟ้ายืนอยู่ริมหน้าผา ยืนจี้ให้ใครบางคนที่ไม่มีตัวตน ภาพสุดท้าย เงาผู้หญิงในชุดไทยรับจี้ไป แล้วหายไปในหมอก คืนนั้น หมอกฝันว่าเขาอยู่ในชุดโบราณ ยืนอยู่กับสร้อย เธอพูดว่า ถ้าคีริตไม่กลับมา เจ้าจะอยู่กับข้าได้ไหม หมอกสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว พีทเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในกล้อง แม้จะไม่ได้เปิดไมค์บูมเริ่มรู้สึกว่า เธอไม่ได้รอเขาแค่คนเดียวอีกต่อไป เธอเริ่มเลือกคนอื่น เพื่อแทนที่ความรักที่ไม่สมหวัง ฟ้ายังไม่กลับมา จี้อยู่กับเธอแล้ว และคำถามคือ ถ้าเธอไม่รอคีรีอีกต่อไป เธอจะเอาใครไปแทน บูมฝันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ภาพแวบๆ เขาเห็นตัวเองในชุดโบราณ ยืนอยู่กับหญิงสาวหน้าผา เขามอบจี้รูปดอกไม้ให้เธอ แล้วพูดว่า รอฉันนะ ฉันจะกลับมา แต่ภาพต่อมาเขากลับเดินจากไป โดยไม่หันกลับ เขาเห็นสร้อยร้องไห้ แล้วนั่งรออยู่ตรงนั้นทุกวัน จนวันหนึ่ง เธอไม่ลุกขึ้นอีกเลย บูมไปหายายคำ ยายคำมองหน้าเขานานมาก ก่อนจะพูดว่า เจ้าคือคีริ เจ้าทิ้งเธอไว้ที่นี่ และเธอยังรอคำขอโทษจากเจ้าอยู่ บูมเริ่มร้องไห้โดยไม่รู้ตัว เขารู้แล้วว่าเขาคือคนที่เธอรอ และเขาคือคนที่ทำให้เธอกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันจบ คืนนั้นบูมไปที่หน้าผาเพียงลำพัง เขาถือจี้ไว้ในมือ แล้วพูดว่า ขอโทษ ขอโทษที่ทิ้งเธอไว้ หมอกกับพีทตามไปห่างๆ แล้วเธอก็ปรากฏตัว ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยเห็น หนังสร้อยในชุดไทยซีดๆ ผมยาวถึงเอว ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอพูดว่า เจ้ากลับมาแล้ว แต่เจ้าจะจากไปอีกไหม เสียงลมเงียบลง เธอหายไปในอากาศ บุ๋มยืนอยู่ตรงนั้นนานมาก ก่อนจะพูดเบาๆว่า ฉันจะไม่ทิ้งเธออีก ไม่ว่าชาติไหน แต่คำถามยังค้างอยู่ในใจ เธอหลุดพ้นแล้วจริง หรือแค่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บูมจำอดีตได้หมดแล้ว แต่การขอโทษอาจไม่เพียงพอสำหรับวิญญาณที่รอมาเกินครึ่งชีวิต หมอกไปหายายคำอีกครั้ง ขอให้ช่วยทำพิธีปลดคำสาป ยายคำลังเล ก่อนจะหยิบตำราโบราณเล่มหนึ่ง พิธีนี้ต้องใช้เลือดของผู้ที่ทำให้เธอตาย และต้องทำในคืนเดือนดับเท่านั้น บูมหน้าเสียทันที เขาคือคนคนนั้น พีทบอกว่าเขาจะเป็นคนทำพิธีแทนบูม แต่ยายคำส่ายหน้า ไม่ได้ ต้องเป็นเจ้าของกรรมเท่านั้น บูมยอมรับ เขาจะทำพิธี แม้ต้องเจ็บ หมอกเตรียมของทั้งหมด เทียนดำ ดอกไม้แห้ง น้ำมนต์ และจี้ดอกไม้ คืนเดือนดับใกล้เข้ามาแล้ว และเธอก็เริ่มปรากฏตัวบ่อยขึ้น คืนเดือนดับมาถึง พวกเขาไปที่หน้าผา บูมนั่งกลางวงพิธี ยายคำสวดมนต์โบราณ เธอปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้ไม่ร้องไห้ แต่เต็มไปด้วยความโกรธ เจ้าจะปลดคำสาป แต่เจ้าจำได้หมดแล้วหรือยัง บูมพูดว่า ฉันจำได้ ฉันทิ้งเธอไว้เพราะกลัว เพราะเห็นแก่ตัว เธอยิ้มเศร้าๆ แล้วพูดว่า งั้นเจ้าต้องเจ็บเท่าที่ฉันเจ็บ ทันใดนั้น ลมแรงจัด เทียนดับหมด ดอกไม้แห้งลุกไหม้เอง น้ำมนต์กลายเป็นสีดำ ใหญ่คำตะโกน พิธีล้มเหลว เธอยังไม่ให้อภัย เธอหายไปพร้อมเสียงกรีดร้อง บูมล้มลงหมดแรง เลือดไหลจากมือที่ถือจี้ หมอกกับพีทรีบพาเขากลับบ้าน แต่คำสาปยังอยู่ และเธอยังรอคำตอบที่แท้จริง คำขอโทษไม่เพียงพอ และพิธีอาจต้องแลกด้วยสิ่งที่มากกว่าความเจ็บปวด
หลังจากคืนพิธีล้มเหลว หมอกเริ่มเงียบผิดปกติ เขาเริ่มพูดในนอนว่า เจ้ากลับมาแล้ว เจ้าสัญญาไว้แล้ว พี่สังเกตว่าในกล้องมีภาพหมอกมองไปทางที่ไม่มีอะไร และปากของเขาขยับ แต่ไม่ได้พูดในตอนนั้น เหมือนใครบางคนใช้เขาพูด ย้อนหลัง พีทเริ่มไล่ดูไฟล์ทั้งหมดตั้งแต่วันแรก ทุกภาพที่ถ่ายใกล้หน้าผา จะมีเงาของหญิงสาวในมุมที่มืดที่สุด แม้จะถ่ายย้อนแสง เงาของเธอจะอยู่ข้างหลังบูม หรือใกล้หมอกเสมอ ในบางคลิปเสียง เขาได้ยินเสียงร้องแผ่วๆว่า ถ้าเจ้าจะจากไปอีก ข้าจะอยู่ในทุกสิ่งที่เจ้ามองเห็น ฟ้ายังไม่กลับมา แต่หมอกเริ่มมีพฤติกรรมแปลก เขาเดินไปริมหน้าผาโดยไม่รู้ตัว พูดว่า เจ้าทิ้งข้าอีกแล้ว ด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่ของเขา พีทพยายามถ่ายคลิปไว้ แต่กล้องดับเองทั้งที่แบตเต็ม ยายคำบอกว่า ถ้าพิธีล้มเหลว เธอจะเข้าหาคนที่จิตเปิดลับที่สุด หมอกเริ่มฝันทุกคืนว่าเขาอยู่ในชุดโบราณ และสร้อยไม่ใช่คนอีกต่อไป เธอเหมือนเงา แต่เงาที่มองกลับมา พีทเริ่มฝันเหมือนกัน บูมนอนแล้วสะดุ้งตื่นโดยไม่มีสาเหตุ ทุกคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกเหมือนมีคนเพิ่มขึ้นในบ้านพัก ในกระจกจะเห็นเงาเดินผ่าน ทั้งที่อยู่กันคนเดียว กล้องวงจรปิดที่พีทติดไว้หน้าบ้าน จับภาพผู้หญิงยืนริมหน้าผาตอนตี 3และหมอกก็ยืนอยู่ข้างเธอ โดยไม่ได้ลงไปในเวลานั้นเลย เธอไม่ใช่แค่เสียง ไม่ใช่แค่เงา แต่เธออยู่ในทุกสิ่ง ตอนนี้ไม่มีใครหนีออกจากเรื่องนี้ได้แล้ว เสียงร้องของเธอเริ่มไม่ใช่แค่ในคลิป แต่ในหัวของบูมเอง เขาต้องเลือกว่าจะเผชิญหน้าความผิด หรือปล่อยให้เลือดของเธออยู่ในใจไปตลอด เขาลืมตาตื่นขึ้นตอนตี 3กลิ่นเหมือนเลือดเก่าๆอยู่ในอากาศ ใต้หมอนมีผ้าขาวเปื้อนเลือด ไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใคร ยายคำบอกว่าถ้าเธอต้องการให้นึกถึง เธอจะให้เลือดเป็นของขวัญ และในฝันบูมเห็นภาพของเธอร้องไห้อยู่หน้าผา พร้อมถือมีดเปื้อนเลือดไว้ในมือ บูมเดินไปที่ห้องเก็บของหลังบ้าน เสียงในหัวบอกให้เปิดมัน เมื่อเขาเปิด ข้างในมีภาพถ่ายเธอตั้งแต่ก่อนมาเที่ยว พร้อมจดหมายฉบับหนึ่ง เป็นลายมือเขา แต่เขาไม่เคยเขียนมัน ข้อความในจดหมายบอกว่า เราสัญญาไว้ว่าจะไม่ลืมเธอ และเลือดของเธอจะอยู่กับเขาตลอดไป ยายคำพาไปทำพิธีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ให้เธอไป แต่ให้เลือดของเธอกลับมา เขาต้องเลือกจะปล่อยให้อดีตผ่านไป หรือให้เธออยู่ในตัวเขาตลอดไป เธอปรากฏอยู่ในควัน เทียนดับเอง น้ำในขันเปลี่ยนเป็นสีแดง บูมหลับตาและพูดว่า ฉันไม่ลืม และจะไม่หนีอีก ตอนนี้ทุกคนเริ่มหลับไม่สนิท เงาของเธอเดินอยู่ในบ้านทุกคืน พีทถ่ายภาพได้ตอนเธอยืนอยู่ตรงบันได และเลือดหยดอยู่บนพื้น หมอกเริ่มพูดแปลกๆว่า เธอเลือกบูมแล้ว เลือดของเธอคือคำสัญญา สร้อยขาดไปตั้งแต่คืนก่อน แต่ปรากฏบนคอของบูมอีกครั้ง ในท้ายคลิป เธอยืนอยู่หลังบูม แล้วกระซิบว่า เจ้าจำข้าได้ และข้าจะไม่มีวันจากไปอีกแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครหนีได้แล้ว เสียง ความรู้สึก และแม้แต่ความคิด ทุกอย่างเริ่มกลายเป็นเธอ บูมต้องเลือกอีกครั้ง จะปล่อยให้ตัวเองหายไป หรือจะสู้กับสิ่งที่ไม่ใช่เธออีกต่อไป บูมตื่นขึ้นมากลางดึกคืน และเขารู้สึกว่ามีใครกำลังมองจากข้างใน เมื่อมองกระจก เขาเห็นเธอยืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันไปกลับไม่มีอะไร รอยเลือดปรากฏบนแขนเขา แม้ไม่เคยมีแผล เสียงในหัวเริ่มพูดว่า ถ้าข้าต้องอยู่กับเจ้า เจ้าต้องเป็นข้า พีทตรวจสอบภาพวงจรปิดอีกครั้ง เขาพบว่าทุกครั้งที่มีเสียงร้องตอนกลางคืน บูมจะลุกขึ้นและเดินไปหน้าผา ในคืนหนึ่ง กล้องจับภาพว่าเธอยืนอยู่ต่อหน้าเขา และบูมเอามือลูบแก้มเธอ แต่กล้องบันทึกไว้แค่ภาพเดียว แล้วไฟล์ก็หายไปจากระบบทั้งหมด หมอกจำได้ว่าชื่อตัวเองคืออะไร เขาเริ่มพูดว่า เราอยู่ที่นี่นานแล้ว เราไม่เคยไปไหน ยายคำบอกว่า ถ้าเธอตื่นเต็มตัวเมื่อไหร่ ตัวตนของทุกคนจะเริ่มสลาย และมีเพียงคนเดียวที่เธอเลือกไว้ก่อนตาย คนที่สัญญาจะอยู่กับเธอตลอดไป ยายคำเริ่มทำพิธีสุดท้าย แต่เธอไม่ยอมไป เทียนดับ น้ำเปลี่ยนสี และเลือดในจานเริ่มเดือด บูมหลับตาและพูดว่า ถ้าเจ้าไม่มีใคร ข้าจะเป็นของเจ้าตลอดไป ในฉากสุดท้าย เงาของเธอหลอมรวมกับบูม และเสียงในคลิปสุดท้ายคือเสียงเดียว ทั้งเขาและเธอในเสียงเดียวกัน บูมอาจยังอยู่ หรืออาจไม่มีใครอยู่อีกเลยก็ได้ ไม่ใช่เสียงร้อง ไม่ใช่เสียงหลอน แต่เป็นเสียงที่เธอไม่เคยได้พูดออกมา เสียงที่เธอรอให้ใครสักคนฟัง และตอนนี้บูมคือคนที่ได้ยินมัน บูมสตรีหญิงรู้สึกว่าตัวตนของเธออยู่ในตัวเขา เขาร้องออกมาด้วยเสียงแผ่วๆ เจ้าอยากได้คืนอย่างนั้นหรอ และในที่สุดเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในรอยเลือดก็เริ่มเปิดเผยออกมาอีกครั้ง บูมนั่งอยู่ริมหน้าผา ที่เดิมที่เธอเคยอยู่ เขาปิดตาและได้ยินเสียงหนึ่ง ไม่ใช่เสียงหลอน ไม่ใช่เสียงร้อง แต่เป็นเสียงของเธอพูดว่า ข้าไม่ได้ต้องการให้ใครเจ็บ ข้าแค่ไม่อยากถูกลืม น้ำตาเขาไหล ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเข้าใจ พีทพบกล่องเล็กๆ ใต้พื้นบ้าน ข้างในมีสร้อยเส้นเดิม ภาพถ่ายเธอในวัยเด็ก และจดหมายฉบับหนึ่ง เป็นลายมือเธอ เขียนว่า ถ้าเจ้ามาเจอสิ่งนี้ แปลว่าเจ้าจำข้าได้ ขอบใจที่ไม่ปล่อยให้ข้าหายไปจากโลกนี้ ยายคำจัดพิธีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีเทียน ไม่มีน้ำ ไม่มีเลือด มีเพียงดอกไม้และเสียงเพลงเบาๆ ที่เธอเคยร้อง ทุกคนหลับตาและพูดพร้อมกันว่า เจ้าจะอยู่ในความทรงจำ ไม่ใช่ในความกลัว เงาของเธอปรากฏครั้งสุดท้าย ยิ้มและหายไปในแสงตอนเช้า บูมตื่นขึ้นมาโดยไม่มีเสียงในหัวอีกต่อไป หมอกจำชื่อตัวเองได้ พีทหัวเราะครั้งแรกในหลายวันสร้อยยังอยู่ แต่ไม่มีพลังอีกต่อไป และหน้าผากลายเป็นที่ที่เธอได้พักอย่างสงบ ไม่มีใครลืมเธออีกต่อไปแล้ว แต่ไม่มีใครกลัวเธออีกต่อไป จบแล้วค่ะทุกคน ตำนานของเธอที่เคยเป็นเงาในใจ ตอนนี้กลายเป็นความทรงจำที่อ่อนโยน และเสียงสุดท้ายที่เธออยากให้ใครสักคนได้ยิน ขอบคุณที่ฟังเรื่องนี้มาจนจบนะคะ ถ้าอยากให้แต่งเรื่องใหม่ หรือสถานที่ไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ